หนังสือมัทธาย กิตติคุณแห่งอาณาจักร ยืนยันว่าพระคริสต์ทรงเป็นกษัตริย์พระผู้ช่วย ผู้เขียน ท่านมัทธายผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่าเลวี ซึ่งเดิมเป็นคนเก็บภาษี แต่ต่อมาก็ได้เป็นอัครทูตคนหนึ่ง พิสูจน์ได้จากบทที่ 9 ข้อ 10 ที่ไม่บันทึกถึงชื่อของผู้ที่จัดงานเลี้ยงรับรองขึ้น และบทที่ 10 ข้อ 3 ที่บันทึกเป็นพิเศษถึงคนเก็บภาษี เวลาที่เขียน ประมาณปีคศ 37 ถึง 40 หลังจากการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่นาน และก่อนพระวิหารถูกทำลาย สถานที่เขียน สันนิษฐานว่าเป็นแผ่นดินยูดาห์ยังไม่มีข้อยืนยันที่แน่นอน ผู้รับ ชาวยูดาห์โดยทั่วไป ซึ่งยืนยันได้จากหนังสือเล่มนี้ที่ไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมและวันเทศกาลต่างๆของชาวยูดาห์ หนังสือมัทธายบทที่ 1 หนังสือลำดับวงของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นบุตรหลานของดาวิด ผู้เป็นบุตรหลานของอับราฮัม อับราฮัมให้กำเนิดยิสฮาก ยิสฮากให้กำเนิดยาโคบ ยาโคบให้กำเนิดยูดาห์และพวกพี่น้องของท่าน ยูดาห์ให้กำเนิดเพเรสกับเซราที่เกิดจากนางทามาร เพเรสให้กำเนิดเฮสโรน เฮสโรนให้กำเนิดราม รามให้กำเนิดอามีนาดาบ อามีนาดาบให้กำเนิดนาโซน นาโซนให้กำเนิดซันโมน ซันโมนให้กำเนิดโบอัสที่เกิดจากนางราฮาบ โบอัสให้กำเนิดโอเบดที่เกิดจากนางรูธ โอเบดให้กำเนิดยิไซ ยิไซให้กำเนิดดาวิดผู้เป็นกษัตริย์ ดาวิดให้กำเนิดซาโลโมที่เกิดจากนางซึ่งแต่ก่อนเป็นภรรยาของอูรียา ซาโลโมให้กำเนิดระฮับอาม ระฮับอามให้กำเนิดอบียา อบียาให้กำเนิดอาซา อาซาให้กำเนิดยะโฮซาฟาต ยะโฮซาฟาตให้กำเนิดโยราม โยรามให้กำเนิดอุซียา อุซียาให้กำเนิดโยธาม โยธามให้กำเนิดอาฮาต อาฮาตให้กำเนิดฮิสคียา ฮิสคียาให้กำเนิดมะนาเซ มนาเซให้กำเนิดอาโมน อาโมนให้กำเนิดโยซียา โยซียาให้กำเนิดยะคันยากับพวกพี่น้องของท่านเมื่อคราวต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยยังกรุงบาบิโลน ครั้นต้องถูกกวาดไปยังกรุงบาบิโลนแล้ว
ยะคันยาก็ให้กำเนิดสะอัลทิเอล สะอัลทิเอลให้กำเนิดศรุบาเบล
ศรูบาเบลให้กำเนิดอบีอูด อบีอูดให้กำเนิดเอลยาคิม เอลยาคิมให้กำเนิดอาโซน อาโซนให้กำเนิดซาโดก ซาโดกให้กำเนิดอาคิม อาคิมให้กำเนิดเอลีอูด เอลีอูดให้กำเนิดเอละอาซาน เอละอาซานให้กำเนิดมัทธัน มัทธันให้กำเนิดยาโคบ ยาโคบให้กำเนิดโยเซฟที่เป็นสามีของนางมาเรีย พระเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ก็บังเกิดมาจากนางมาเรียนี้ ดังนั้นตั้งแต่อับราฮัมลงมาจนถึงดาวิด จึงเป็น14ชั่วคน และตั้งแต่ดาวิดลงมาจนถึงต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยยังกรุงบาบิโลนเป็น14ชั่วคน และตั้งแต่ต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยยังกรุงบาบิโลนจนถึงพระคริสต์เป็น14ชั่วคน ความเป็นมาของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้คือ มาเรียผู้เป็นมารดาของพระองค์ได้รับมั่นไว้กับโยเซฟแล้ว แต่ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามาเรียมีครรภ์มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว แต่โยเซฟสามีของเธอเป็นผู้ชอบธรรม จึงไม่ประสงค์ที่จะแพร่งพรายให้เธอเกิดความอับอาย จึงคิดที่จะถอนมั่นเสียอย่างลับๆ แต่เมื่อโยเซฟยังตริตรองด้วยเรื่องนี้ ดูเถิดมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝัน กล่าวว่า โยเซฟบุตรหลานดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมาเรียเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ที่บังเกิดในครรภ์ของเธอนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะคลอดบุตรชาย แล้วเจ้าจงตั้งชื่อท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่จะช่วยพลไพร่ของท่านให้รอดจากความบาปของเขาทั้งหลาย การที่เป็นมาทั้งนี้ก็เพื่อจะสำเร็จพระคำซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้โดยผู้เผยพระวจนะว่า ดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชาย และคนทั้งหลายจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ครั้นโยเซฟตื่นขึ้น ก็กระทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้น คือได้รับนางมาเป็นภรรยาของตน แต่โยเซฟมิได้ร่วมหลับนอนกับเธอ จนเธอคลอดบุตรชาย และได้ตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู